ขอบคุณชายฉกรรจ์ทั้งสามท่านด้วยนะครับแต่งตัวน่าจับมาก อะไรนะ จะรับไหวเหรออ๋อแม่แม่ท้องเหรอครับเชิญห้องน้ำชั้นจีเลยครับ ขอน้ำหน่อย
เชิญได้ค่ะ แม่แม่มอบค่าข้าวต้มมัดได้เลยนะคะตอนนี้ได้สองพันสามร้อยแล้วนะคะ
นะครับ ใครรู้สึกว่าเออร้องเพลงนี้จบแล้วรู้สึกว่าท้องห้องน้ำชั้นจีเลยครับ อะไรนะ อะไรนะอะไรนะ แม่ไม่อยากอะไรนะ เป็นญาติ อ๋อรับรางวัลขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ย่าคืออะไร แม่ใช่ใช่ใช่ เยอะเหลือเกินเริ่มงงแล้วหนูอะคุยกันหลายคนเหลือเกินขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ อ๋อคุณยายข้างหลังนี่ ขอบคุณคุณพี่ครับโอ้โหหล่ออย่างใจดี
ค่าข้าวต้มมัดสามร้อยแม่สมพิษขอบคุณนะ
ขอบคุณครับอ่ะมาหลังเวทีแล้วก็กลับบ้านเลยแล้วกันนะขออนุญาตขอบคุณครับ
ไปหลังเวทีแล้วกลับบ้านเลยไง
จ้าแหมยืนยิ้มหวานอยู่ ยืนยิ้มหวานไม่กวักมือเรียกด้วยยืนเฉยๆขอบคุณครับ
แม่รัตดาห้าร้อยขอบคุณนะคะแม่นันสี่ร้อยขอบคุณค่ะ
แม่ เกือบแล้วเกือบแล้วมาต่อจ้ะผมหนาลูกถูกแล้ว ขอบคุณครับนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณอะไรด้วย
ต่อไปมาลัยทีมภาคอีสานนะคะขึ้นแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ เอฟ ซี อีสานน้องน้อย
ขอบคุณทีมภาคอีสานทุกๆท่านนะคะ
ขอบคุณมาก นะอ่ะถ่ายรูปสักหน่อย นั่งได้เลยครับนะเพราะว่าไม่ใช่เวทีผมนะ
แม่แม่แม่แอ๋วกับแม่คุณเป็นคนมอบให้นะคะเป็นตัวแทนมอบให้
ครับ
ได้เท่าไหร่แล้ว
จ้า
สี่พันหนึ่งร้อยนะคะตอนนี้นะคะสี่นะคะ
อ่ะ อย่าปล่อยให้เธอลอยคอครับ อืมง่ายได้ง่าย
ใครที่หนูไม่ได้อ่านชื่อแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่ได้นะคะแม่สนธยาห้าร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
โอเค อะไรนะขายอย่างเดียวแต่ไม่ประมูล ไม่เอาเอง ฉลาดมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ คุณแม่ขยับไม่กลัวเข่าเลยนะ เข่ายังดีโอเคโอเค ได้ยินเสียงไงตกใจนึกว่าอะไร นึกว่าเสียงปืนลั่น เสียงเข่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แม่ค่ะ
เพลงเอาเลยสักเพลงนะฮะ
แม่ถูกใจ
กับสวยขยี้ใจครับ
เสียงใครข้างๆเสียงไม่เอา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ชุดพี่ชายกับปลาเข้ากันจริงๆตรงไหนวะ
หมดรอบเพลงเร็วนะ
<laughs> แม่ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
ด้วยน้ำสักทีหนึ่ง ร้องร้องเพลงแอนเข้าคอ
พันหนึ่งร้อยนะคะ แม่ค่าข้าวต้มมัดตอนนี้นะคะหกพันหนึ่งร้อยนะคะใครจะให้นะคะ
อะไรนะฮะ มันแม่ใช้เสียงสองทำไมอ่ะ
แม่แจงแม่แนนสองร้อยนะคะ ขอบคุณแม่แนนนะจ๊ะ
มันไม่ใช่เสียงจริงอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับจับมือได้เลยครับครับผม
แม่แม่มอบได้เลยนะคะหมดเพลงเร็วแล้วนะคะ
จับมือได้ห้ามรุดแหวกครับนะพอดีตำรวจอยู่แถวนี้พอดีเลยขอบคุณครับ
เหลืออีกสองเพลงนะคะ อะไรเขาพูดอะไร
จริง
เสียงจริง เสียงสอง
แม่เป็นคอรัส
แม่เป็นขอรัดเนาะ
รัดคอนั่นชื่อ
ดื่มน้ำนะ
อะไรนะฮะ น้องบอกว่าร้อนไหมพัดให้ อะไรนะ ครับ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 
สาวๆพัดให้ สาวๆบอกร้อนไหมพัดให้
สบายใหม่ใช่ไหมกลิ่นสบายใหม่เลยขอบคุณครับ
กินนี่กินสบายใหม่ด้วยนะ
ขอบคุณครับ ครับครับครับอะไรนะของแม่เย็นกว่าใช่ใช่ นะ เอาอะไรนะ กางเกงขาดมาอาม่าให้กางเกงขาดมา มีใครจะฝากให้เย็บหน่อยได้ไหม
เอามา
เอาให้เมียด้วยฝากเลยครับ มาวันนี้อยู่กรุงเทพหรือว่าปริมณฑลภาคกลางก็ร้องเพลงภาคกลางสักนิดหนึ่งนะกับเพลงข้างๆหัวใจ
อ่าเพลงอะไรดีจ๊ะ ข้างหัวใจนะคะเอาฟังเพลงนะคะใครจะมอบค่าข้าวต้มมัดนะคะแม่ขยับไม่ได้เลยนะออกไม่ได้
ภาพหนูขาใหญ่ไม่ขึ้นของนะขอบคุณครับ
จะเอาเหรอจะออกอะไร
เพลงโปรดแม่เลยนะขอบคุณครับ
อย่าไปเลย
ครับครับ
แม่ก็อยากเอาไปให้ลูก
เดินทางมาถึงเพลงสุดท้ายนะ วนไวจัง
เท่าไหร่แล้วแม่
ไวไว ผมเห็นอยู่เลยเดี๋ยวเราก็เจอกันอีกโอ้โหตลอด
หกพันสามนะคะตอนนี้มีหกพันสามนะคะแม่แม่แจ้งได้เลยนะคะ
มา เพลงย้อนกลับไปของลูกทุ่งที่หนึ่งกับเพลงกลางนะกับเพลงรักเก่าแค่กองฟาง
สามนาทีมันแป๊บเดียวนะแม่นะหนูไม่ทันได้เก็บค่ามาค่าข้าวต้มมัดเลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่
สวัสดีค่ะโอ้โห
ให้เลยให้เลยให้เลย
หนักไหมคะ
สบายมาก
ค่าข้าวต้มมัด
ทำไมจะแบ่ง
เออ
นะคะหนึ่งหมื่น
เราด้วย
เออ
ห้านะคะ
คือเขาตอบตัดเลยค่ะว่าสบายมาก
หนึ่งหมื่นห้านะ
ว้า
ว้
ว
ขอบคุณครับ
า
หนึ่งหมื่นห้านะคะคุณยากาฟิกมานะ
เออวันหลังแนะนำคุณไรอันนะคะเอ่อปริ้นสแกน คิว อาร์ code กันเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่อรุณรัตน์
ได้เลยครับผม
จะได้ไม่ต้องรู้
นะคะ
<laughs> เอาอย่างนี้ก่อนอื่นนะคะ คุณไรอันคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาที่งานเสน่ห์ใกล้กรุงของเรา
โอ้โหเป็นครั้งแรกเลยเป็นครั้งแรกแล้วก็ทุกคนต้อนรับกันอย่างน่ารักมากแล้วก็คืองานสวยมากเห็นตอนแรกเห็นจอแล้วโอ้โหอลังการมากเลยก็เห็นมียาวๆนี่อีก
ป้านกออกไปแล้ว ไปอยู่ข้างแล้วมั้ง มีเด็กๆมาไม่ใช่เหรอวันนี้ ไปต่อไม้หมดนี่ใช่ไหม
อ๋ออันนั้นของทางเซ็นทรัลเว
อันนั้น
อ่า
สเกตค่ะไม่ไม่เกี่ยวกับงาน
สักครู่นะคะเลทจบแล้วนะคะ
อ๋อไม่เกี่ยว
เราค่ะใช่แล้วนะคะ
ขอบคุณสวยงามมากเลย
ค่ะ
ในจังหวัดที่อยู่เนี่ยปริมณฑลเนี่ยสมุทรปราการก็ดีปทุมธานีนครปฐมแล้วก็รวมถึงนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ
นนทบุรี
นนทบุรีที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยสี่จังหวัดเนี้ยได้ไปมาครบหรือยังเอ่ย
ไปมาครบเลย
อุ๊ยครบแล้วเหรอคะ
ครบแล้ว
สถานที่ท่องเที่ยวไปมาแล้ว
ไม่ได้ไปครับร้องเพลงเฉย
ขอบคุณทุกคนมากๆนะ
แล้วข้างล่างตามไปทุกที่เลยไหม
โอ้
ทุกงาน
เอาอย่างนี้ถ้าตามไปทุกที่ทุกงานต้องรู้ว่าคุณไรอันชอบทานอะไรในสี่จังหวัดนี้
โอ้โห
โอ้
เอาละ
ยากไปไหมคะ
เอาแค่เมนูดีกว่าที่คุณไรอันชอบคือเมนูอะไรฮะ
เออ ถ้าทุเรียนต้องเมืองนนท์ค่ะ ทุเรียนเมืองนนท์ถูกต้องชอบทานทุเรียนใช่ไหมคะ
ตาจะออกยังไงโอ้ยเดี๋ยวไลอันลงแล้วเหลือแต่เก้าอี้
เรียนเมืองนนท์อร่อย
เว้
แล้ว
โอ้ย แล้วมีอะไรอีกนะฮะ อะไรนะ
ต้มข่าไก่ ใครตอบถูกเดาพวงมาลัยเขา
ปลาสลิดปลาสลิด
ปลาสลิดวันนี้มีมานะคะ
ดีครับ
อ่าอ่ะ
ไรอันชอบไหมปลาสลิด
ชอบครับ
อ่า
อ่า
ใช่อร่อยอร่อยอร่อยแค่บางบ่อ
อ๋อ อร่อยค่ะ
อร่อยแค่บางบ่อ
แต่บางทีก็อร่อยเหมือนกัน
บางทีก็
อัน
นี่ก็
อ่าแต่
อร่อย
อันนั้น
อร่อย
ใช่
บางบอกก็อร่อย
บางบ่อ
อร่อย
ใช่
บางบ่อก็อร่อย
อร่อย
นี่งานนี้ของเรานี่อยากให้พูดอะไรจากใจหน่อยขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่ที่นี่ตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นใต้ดิน
ครับผม
ไอ้
หมดเลย
ตรงนี้ออกรวม
ไม่ได้ไม่เห็น
เอา
ไปถึงฝากผลงานด้วยเลยค่ะว่าช่วงนี้มีอะไรอยู่บ้างคะ
ได้เลย
โอเคก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับทั้งทุกชั้นเลยนะครับทุกคนเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณทางเจ้าภาพที่จัดงานด้วยนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะฮะวันนี้ดีใจมากครับมาแล้วก็ต้อนรับอย่างโอ้โหอบอุ่นมากเลยฮะแล้วก็ ต้องขอบคุณทุกท่านที่มารอ support ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะก็ฝากผลงานด้วยก็ตอนนี้จันทร์ถึงพฤหัสครับไมค์หมดหนี้มหาโชคครับหกโมงเย็นนะฮะแล้วก็ผลงานตอนนี้ผลงานเพลงยังเก็บไว้ก่อนนะละครก็ยังเก็บไว้ก่อนแต่ปีนี้แน่นอนนะครับผมบอก
ตอนแรกผมรู้ว่าชื่อผลงานเพลงว่ายังเก็บไว้ก่อนอ่ะลองสักหนึ่งท่อนชื่อเพลงยังเก็บไว้ก่อน
ยังเก็บไว้ก่อนนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทุกอย่างเก็บไว้ก่อน
ยังเก็บไว้ก่อนนะครับ
อ่ะ
โอเคได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านค่ะขอเสียงให้กับคุณไรอันหน่อยค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการเซลฟี่กันค่ะคุณไรอันค่ะ
กับแฟนคลับทุกคนเลย
อ่าคุณไรอันยังสะดวกที่จะถือทั้งหมดนี้ใช่ไหมคะโอเคค่ะ
สะดวกครับ
ไม่งั้นล่ะพิธีกรหญิงก็เรียบร้
โอเค เดี๋ยวเชิญด้านหน้าเราด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวให้คุณไรอันเซลฟี่ดีกว่าจากด้านบนนะครับ ลงไปกับแฟนคลับด้านล่างทุกท่านเลยนะครับ
ได้เลยได้เลย
เซลฟี่วันนี้ฉันได้เข้ากล้องแน่นอน
โอเค
แฟนคลับก็เบียดมาตรงกลาง center เลยนะ จะได้ติดเป็นภาพความประทับใจนะครับในงานเสน่ห์ใกล้กรุงในวันนี้ซึ่งเป็นวันแรกด้วย แล้วไรอันก็มาอยู่กับเราเพื่อเปิดงานด้วยกันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวมองกล้องนะคะทางด้านหน้า ว้าว ทุกท่านนะคะทางด้านหน้าขยับเข้ามาได้เลยนะคะ ยิ้มสวยๆหวานๆรูปนี้จะไปอยู่โซเชียลทุกพื้นที่
ใช่เลย
ของเสน่ห์ใกล้กรุงค่ะ
ทั้งสี่จังหวัดเลยใช่
นำ ใช่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมองเป็นทางด้านวิดีโอด้วยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดตอนนั้นหนึ่งสองสามเราพูดคำว่าเสน่ห์ใกล้กรุงพร้อมๆกันนะคะ โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เสน่ห์ใกล้กรุง
เอออีกสักทีไหมฮะอีกสักทีไหมฮะ
ครับผมอ่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยแล้ว เอาเลยค่ะ
เอาละอีกสักทีหนึ่งนะมาหนึ่งสองสาม
เสน่ห์ใกล้กรุง
อ่าโอเค
โอเคค่ะ
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยขอขอบพระคุณนะครับไรอัน กาจบัณฑิต
ออกไหน
ขอบพระคุณด้วยนะขอบคุณคุณไลอันด้วยนะคะ ที่วันนี้มาเรียกว่าสร้างสีสันให้กับทุกๆท่านรวมถึงมอบความสุขให้กับชาวปริมณฑลกับเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณไรอันจะไปถ่ายภาพกับท่าน